แล้วก็สวัสดีกันด้วยครับพบกับรายการแพนกเมอร์นะครับวันนี้มาเล่นเกม Happy Wheels นะครับเล่นด่าน Crab Attack นะครับ เดี๋ยวหนึ่ง ฉันจะพาเอ้ยฉันจะกินปูสักหน่อยละอืมเฮ้ยนี่มันปูนี่เอ้ยโอ้โหหลบไม่อย่างเฉียดครับ เลเวลสองครับอันนี้ อันต่อไปเป็นเลเวลสามนะครับ อุ้ย ฮึบเฮ้ยออกไป ออกไปออกไปออกไป คือแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมต้องการอุ้ยอีกตัวนึงอุ้ยอุ้ยเชื่ออุ้ย ออกมาเลยว่าหนึ่งใหม่นะครับปรูปรูปรูเฮ้ย ออกก่อนนึงเฮ้ยกดไม่ได้ อ่ะเชนก่อน เอาเป็น เนี่ยคนนี้น่าจะได้อะ แต่เราต้องลองดูก่อนครับลองดูก่อนเออได้แล้วเว้ยโอ้เชื่อ โอ้ ฉันจะไปซื้อปูอีกป่ะถ้ามันไม่ได้แล้วนะเราจะซื้อปูอ่ะอู้จุดจุด โต ฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราอยู่ กันที่เออ เราต้องรอให้มัน นี่ครับเห็นไหมครับ ตายเลยครับ โอ้ยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เราอยู่กันที่ Crab Attack Road นะครับ เออ เออ โอเคครับมาใหม่นะครับ นี่นะนี่นะอืมอืมอืมอ้อเย่ เย่ เย่ โอ้ยชนะอย่างเฉลือดฉลุยครับ โอ้ มา เล่นหลานอะไรต่อดีเนี่ย อ่ะ อ่ามาเล่นด่านนี้ดีกว่าไหมเนี่ยเออเอาด่านนี้ วันนี้จิมเอ้าฉันไม่อยากเอ้ยวันนี้ ดีนะลูกเอ้ยวันนี้นะหลาน แต่ลุงไม่อยากฆ่าหลานเลยแต่ก็ต้องทำนะ นี่เอาไปเอ้า เอ้า เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลุงไม่อยากฆ่าหลานเลยนะลุงลูกลุง เอ้าเฮ้ยอื้อเสื้อลุงไปไหนแล้ว โอ้ยลุงลุงก็ตายแล้ว เออเออเออช่วยลุงด้วยลุงกินกล้วยโอเคมาใหม่ ปึ๊บลาไปเลยไปเลยเออลุงชนะแล้วมาเรามาเล่นด่านโตสวัสดิ์นะครับ เอ้ยเออถูกแล้วนี่หว่าเอาใหม่ ผิดมั้ง โอเคครับมาเล่นด่านนี้ ไป อืมให้ฆ่าให้เหรอฮะเอ้ยเออได้ไปดีละเอ้ย เฮ้ย ทำไมมันปาไม่ได้เออ ไม่เอา ทำไม เอา ยิงแต่ไอ้โดนตาแก่ไม่โดนผู้หญิงเออนั่นแหละ นั่นแหละเจมส์อืม อืม เวอร์ เสียงนี่น่าเกลียดมากครับคุณผู้ชมครับ เออ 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 นี่เออให้มันโดนคนร้ายครับ ฮึบอืมนั่นแหละ เอ้ยแต่ไอ้อ้วนคนเดียวไอ้อ้วนเหรอ ฮึบอืมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ